เมืองครับ มื้อนี้เป็นทีมงานเอามันนะครับ มื้อนี้ <laughs> นี่ครับผม บ่เอาลำมันก่อน เดี๋ยวมันของเขาเจ้าดอกครับ อันนี้มาขอลำมัน
เอา นี่ ปิดป้อมใส่เลยติ
นี่ครับ กับ
สวัสดีครับ
สายเปย์ครับผม สายเปย์เพิ่นก็มาเอาไปปลูกคือกันครับผม
มาผิดมื้ออยู่ดอก <laughs> ฮ้อนคักมื้อนี้
โอ้ย มันแดด 3-4 มื้อแล้วครับ แต่ว่าก็เอาไปเตรียมไปเฮ็ดปลูกแล้วครับ ตัดได้แล้วมัดเขาก็ขนขึ้นรถ เพราะว่า
ปลูกอีกบาดนี้ได้
เซฟใส่ว่าหิวข้าวแล้วอย่างนี้ว่าซั่น ก็สิเบาหวานก็สิขึ้นแล้ว หิวข้าวเพิ่นก็ห่อข้าวมาเยอะแหละ คือว่ากินรถเซฟ
บอกเลยคลิปนี้บ่ต้องเอื้อนกันพวกนี้ บ่ได้เอื้อนกันยากมื้อนี้ นั่งเฝ้าเลยล่ะ
นี่ครับ ฮ้อนแดด นี่ครับ
นั่นล่ะ
มาตรฐานสายไทย พูดถึงหันลาหุ่นดีครับ
เหยียบใส่กันโลดเสาไฟฟ้าอยู่ข้างกันน่ะ
ลำใหญ่ลำยาว
ว่าอยู่มันตัดมัดใหญ่ใส่หานบ่ได้แบกมัน
ตัดแซมนี่เกิน มาตรฐานครับ มาตรฐาน ครับ
ตับไปตับมันง่ายโลมันน่ะ
ฮอดหน้าที่มันเดียวว่ามันมีไหลมันบ่รู้ไหลก็เงิดเงิด ว่าย่างที่ละครึ่งเก้าที่ก็ขี่รถที่ขาลงยังที่ขาเอาว่าขาย่างมาย่างออก
นี่ครับผม สายเปย์เพิ่นก็ไปเอาพันธุ์ได้การอยู่ครับ พันธุ์ก็ได้สูง ที่อย่างเดียวรำใหญ่ครับ ตันจุลูอยู่
นี่แหละว่ามันดูไบ พันธุ์ดูไบ ใบดูลำ
โอ้ นี่ครับ
เดี๋ยวปวดหัวมาแก้คือกันนะ
ไปล่ะ
ปอสองบ่าวหอยเด้ <laughs> นี่ครับ เซฟไส้ คนน่ารักจังเลยเด้ครับนี่
คนตางอนก็ไปพุ่นแล้ว
น้ำลาย ล้านพุ่นละติ คืออยู่
เดี๋ยวงอนซ้ำใด เอาสามสั้นบ่
นี่ครับ ยังสิเอากลับมาอีกนะครับ แป๊บ เอาไปลงไว้แบบเนี้ย กินข้าวกันครับ ทีมงานมาหิวข้าวแล้ว บรรยากาศอยู่ครับ พันธุ์ละมันงามคัก นี่ครับ มาได้แนวอยู่แนวกินแล้วครับ
จักสิบหลังพอแล้ว ใจหลายกันหาเนี่ย
นี่ครับ ตำบักหุ่งกับต้มครับผม เอ้ย เชฟว่ากินเผ็ดบ่ได้เลย ซื้อกล้วยให้เพิ่นถุงหนึ่งครับผม
เผ็ด
อันใด
ยังเผ็ด
กล้วยเผ็ดบ่อยู่นี่
ยังเผ็ด ตำบักหุ่ง
โอ้
คุณยังชิมให้เบิ่งบ่แห้งอะ ยังไปกินน้ำก้นอยู่ นี่แก้วยังบ่เผ็ด
บ่ต้มนะ แต่เพิ่นบ่ได้ใส่พริกก็ล่ะ
ก็เอากล้วยกลับก็ได้ดอก
ข้าว
ไม่ทำกันนะ โอ้โห
เด้อ มาเด้อ ครูเทียบกินข้าว แม่น โยน
เอาจุกมาบอกเลย เงินอยากอยู่
บัว อยู่ทางอย่างนี่ไหม เออ
โอ้ บอกแล้วว่ามันเผ็ด มันยังไม่กินอยู่
บ่แม่นมันสิแสบลิ้นเลย
คือกล้วยนะ กับต้ม บัว ผสมกับลำมันดอก หัวเบิ่งอยู่ มันเท่าได้ 6 เดือนนี่ล่ะ เพิ่น
บ่แม่นแล้ว ปากบางน้อยใจ ปากกา
บ่แม่น เขากินได้นะ แซ่บ
อย่างวะ
หน้ามาหอม จะสูบยางแซ่บ
เขาสิเฮ็ดให้เซาเลย เซาทั้งเหล้าทั้งยาสูบ
กินบ่มีรสชาติอิหยังเลยนะ
กูเป็นคนดื้อเลย
ปากมันสิจืดจางไว้เรื่อยๆ มันกินเข้าไป
คันใจบ่แข็งพอ
แจ่วขมครับผม ต้มเปื่อย
กินของเลย
หมูเผ็ดๆ กับอากาศร้อนๆ ที่ ซดต้มเข้าไปมันเผ็ดกายเพิ่นนี่
เดี๋ยวไปหาหมออีกเดือนไหนก่อน
3 เดือน
3 เดือน
เดือนนี้บ่แม่นเดือนหน้า บ่แม่นเดือนพู้นเดือนฮื้อ วันที่อะไร แปดสิ้นเดือน
ไปหาไส
หัวหิน แต่ทุกอย่างเขาเอาลงซองเบิ่ง เบิ่งเขาคัก
คือว่าแล้วไปฮอดโรงพยาบาลใหญ่มีหมอประจำประจำ หมอใหญ่ตรวจมั่วบ่ได้ คือจั่งอยู่โรงพยาบาลบ้านเฮา คนป่วยไผคนป่วยมันเลยเด้
แม่น
รักษานำผู้ใดก็ต้องรักษาแต่นำผู้นั้น แล้วแต่สิโทมถูกเวรผู้ใด อ้อมอันอยู่ข้างอันทางดำหม่องนี้ มันเป็นซอยดิ
ครับ คือไปทั่ว
จังหวะ
ใช่ มันสิเซาเฮ็ดนี่คือ
เขาเห็นหมอมาเฮ็ดวัน ทำแล้ว ว่าบ้านลงรถอยู่ มันจอดนั่งอยู่
บ่แม่น ฝนตกมันลงมันเข้าบ่ได้นะ เป็นมันอยู่ มันเละ ใส่บ่ได้
นั่นล่ะ
นั่งว่าร้านไปแวะอยู่
หาหมอไปโรงพยาบาล เข้าไปเนาะ เจ็บท้องหมดยังไม่ใช่เนาะ ก็กินอีก โอ้ เป็นตาตายกัน
นะ อย่าเพิ่งกินของอ่อนๆ หน่อยก่อน เมื่อเพิ่นได้กินได้แต่กล้วยกับต้ม
โอ้โห เผ็ด ตำบักหุ่งสี่ช้อนได้กันเลย
ย่างมาซื้อนมเปรี้ยวกินมันไข่เนาะ ไม่สองกล่อง
เขามัน
โอ้ ตายกูวะ
เขามันกินข้าวเหนียวมัน
ก็ยังเลี้ยงเขาเจ้าอยู่ ก็มันตก ให้เลี้ยงอยู่ข้าวเหนียว
ต้องกินแนวอ่อนๆ กินอย่างน้อยอ่อนๆ กินแป้งกินวุ้นอยู่ซั่นแล้วใช่
มันก็ว่าไปเอาของกูหำ
สาย
ทำรอบ
เต็กแล้ว
นั่นกูมาพอดีเลยแล้วมัน
ละ จัดการค้อนให้
บ่
แช่น้ำไว้ให้มันออกเบิดทุกตา
อะไร อะไร มันคือนานพูดแท้ นี่เฮือนนี่ล่ะ จ้า
ยิ้มบ่ เนี่ยเป็นหยังที่ปากกันน่ะเป็นเดือนมาเด้
ครับ ผมจะกินบักขามครับประเทศนี้ เออ
นอนตื่นไปเลี้ยงงัว พิมพ์จ้า ไม่เห็นโดนเหรอเนี่ย แน่นอนหัวกระตื่น จ้า นอนหัวกระตื่น
เอ๊ะ ขามพอดีกิน ครับ ขามดกๆ นี่ก็ดกครับแท้ เบิ่งครับ เบิ่งบักขาม โอ้ย
มาจากรถสดจากทะเล
จ้า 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 ปีใหม่อยู่บ่ได้มาอยู่บ่ เขาคือเปิด เขาเปิดไปเปิด
สมครับ
อ๋อ กินมะขามเราอีกแล้ว หลายแสน
เฮ้ย ขามกระดกดกครับผม
เออ แม่นอยู่
ของหยังหรอวะ เรื่องหมาหรือเว้ย
เดี๋ยวป้อนบ่เป็นบ่
เฮ็ดอื่นบ่ทันได้เปิด รอเจ้าของ
ของเฮ็ดยาก เที่ยงเที่ยง
โอ้ ย่านกินได้ส่ำนี่แหละครับ ส้มโพด
เออ เออ โอ้
โอ้ ส้มคักอะ
จักถุงหำมันใส่บ่หั่น
จะไปเอาอีกส่ำนี่ละ โอ้ บ่ได้หลายตัว ลงจากรถแล้ว
เกิดอยู่บ่หั่น
นี่แหละครับ เกิดท้องหลายเด้อล่ะ
ไหนนี่ส้มๆ แจ๊บๆ มีแจ่วกินอยู่บ่ จ้ำอยู่บ่
นี่เด้แจ่ว คุณนะ แจ่วก็เด้อ แจ่วผงครับผม
พ่อบ่พ่อก็ซูชิเนาะวะ
ของมันยังตั้งหลายของ สองถุงพอกัน สองถุงตายยัง เอาหาถุงหกถุง
มันก็ว่าเป็นปาดเอามากันไปต้มกินแน่เลยเนี่ย
เออ เดี๋ยวใส่เอา
หมากอิหยังวะ โอ้ หมาก
ถั่วแม่นมั้ย
มันเป็นหมาก โอ้โห ผุนหอย หอยมันยางอยู่
แต่ว่ากินหลายเมาเด้
หวาน
กินหลายเมา
เอาไปซุปบ่
ซุปก็ได้หมากอ่อนมัน
ฉีดแล้วสองเข็ม
นะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกเจียวหนึงนะครับเนี่ย
เข็มที่สอง
เอาซ้ำเก่านี่แหละ
โอ้ บ่เอาเกียร์มาเฮ้ย
เอาแม่
กินน้ำบ่ได้
ครับ เฮ้ย กินเบิดหน่วยหนึ่งเลยว่าเก่งโลด
มันก็ต่อไปนี่ครับ ฉีดเบิดนั่นล่ะ ผู้นั้นก็ฉีด ผู้นี้ก็ฉีด
เฮ็ดแจ่วกินผู้เดียวบ่เซฟนี่ ใส่แจ่ว โอ้ โอ้ บ่แม่นแจ่วครับ เกลือ
ตื่นกันจ้ะ
โอ้ กินไหนคือบ่เป็นตาส้มเฮ้ย ยำแหลกๆ บ่
ทรมานครับ
โอ้
แสบหมดปาก
เอาก็สิบ่ไข่อยู่บ่
เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง
โอ้ย
ไปเอา
นะครับ ปล่อยจักขอก่อน
เมื่อนั้นเมื่อแม่ไป มันก็บ่ได้อยู่ แม่ปลูกมันให้เพิ่นเนี่ย จะถามข่าวอยู่ตา เออ ถามยายนี่อยู่ว่า มันก็คุยกันคู่มื้อได้ว่าซั่น
โอ้ พอแล้วครับ พอแล้ว ส้มโพด ว่าสิพอกับบ่พอ เอาอีกจักหน่อยก่อนครับ คักอยู่ คักอยู่ เอาไปกินนำอยู่สวนนำพร้อมครับ แจ่วอยู่ข้างล่าง บ่ นะครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ
จักโลแล้วเจ้าน่ะ
พ้อกันใหม่
น้ำหนักจักโล
สายเปก็อยู่พุ้นละ
50
ล้างๆ บ่
ฮะ 40 บ่
ผมเดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวกันครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ